สถานะแฟนจากปากพลอย ให้สถานะหลังเจอแล้ว เปิดปากพลอย ผู้จัดการเบลล่ารานี เลื่อนขั้นเป็นแฟนไฮโซทายาทซีพี กระแสข่าวมีออกมาอยู่เรื่อยๆสำหรับความสัมพันธ์ของเบลล่ารานีกับไฮโซหมื่นล้าน ทายาทตระกูลดัง วิล ชวิณ เจียรวนนท์ที่กลายเป็นกระแสฮือฮาสนั่นโซเชียล แม้ว่าจะมีข่าวออกมาแต่ก็ยังไม่ได้มีการยืนยันว่าทั้งคู่คบหาดูใจกันจริงหรือเปล่า ล่าสุด พลอย ผู้จัดการส่วนตัวของเบลล่า ที่มาร่วมแสดงความยินดีกับการเปิดค่ายเพลง BEC MUSIC พลอยให้สัมภาษณ์กับรายการครอบครัวบันเทิงออนไลน์ ถึงความรักครั้งใหม่ของเบลล่าว่าช่วงปลายเดือนนี้ เบลล่าจะออกงานมาพูดเรื่องราวทั้งหมดด้วยตัวเอง แต่สำหรับตนเองยอมรับว่าเคยได้มีโอกาสเจอคุณวินมาบ้างแล้ว ซึ่งเขาก็สุภาพตามภาพที่ทุกคนเห็น เป็นคนมีสัมมาคารวะ และพูดจาดี ส่วนเรื่องอื่นๆ อยากให้เบลล่ามาตอบเองดีกว่า ส่วนที่แฟนๆแห่แซวว่าเหมือนเป็นพรหมลิขิต พลอยก็บอกว่าละครพรหมลิขิตเป็นละครที่ดี และตนเองก็อยากให้ชีวิตของเบลล่าเป็นเหมือนในละคร ซึ่งถ้าเบลล่ามีความสุข ตนเองก็มีความสุขไปด้วย และรู้สึกดีใจที่คนร่วมลุ้นไปกับเบลล่า ให้สัมภาษณ์ขนาดนี้แฟนๆก็เตรียมเฮเลยจ้า